หวัดดีหวัดดีเพื่อนๆ เป็นการ test กล้องใหม่นะ สวัสดีครับเพื่อนๆผมโอมจากริมเลซูไวนะครับผมวันนี้มาพบกับเจ้า Ninja สี่ร้อย แต่คันนี้ไม่ใช่ สี่ร้อย ธรรมดานะครับ เป็น Ninja สี่ร้อย HG HG ก็คือตัว High Grade นะเพื่อน ตัว High Grade มีดีอะไรอันดับแรกก็คือจะมีกุญแจที่เป็นกุญแจรีโมทนะ กุญแจรีโมทก็คือเหมือนรถยนต์นะครับ เราถือกุญแจมาไม่ต้องเสียบอะไรนะฮะ ถือแค่กุญแจมา เราก็สามารถบิดกุญแจสวิตช์รถก็ติดเครื่องสตาร์ทได้เลยครับผม อ่า เป็นยังไงเท่ใช่ไหมล่ะ กุญแจรีโมทนะฮะ โอเค แล้วก็คันนี้มีความพิเศษก็คือว่ามีของแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ จูนท่อจูนอะไรมาหมดแล้วนะ คันนี้เป็นรถลูกค้าเก่าของเรานะครับ ลูกค้ามา turn เอา แซด เก้าร้อย ไปนะครับ ขยับรุ่นขึ้น รุ่นเก่าเราก็รับซื้อคืนนะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมมาครับ ด้านหน้าของรถก็จะมีชิวหน้าแต่งนะเพื่อนๆ เป็นชิวหน้าแต่ง มีกระจกวิง วิงตัวนี้ก็สามารถบิดได้ด้วย นี่เป็นกระจก นะ เป็นกระจกนะ อ่า นอกจากนี้ก็ยังมีพวกท่อนะ นี่เป็นท่อปลายยาว ทรงอาคาโปวิกนะครับเพื่อนๆ มีครอบถัง กุญแจรีโมท มีปั๊มเบรก ปั๊มเบรกแต่งนะ สามารถปรับระดับได้ ห้า ระดับนะครับ ฝาครอบโช้ครุ่น Ninja สี่ร้อย สวยๆ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นประกับแฮนด์โดมิโน ฝั่งซ้ายก็เป็นก้านแต่งเหมือนกันนะ มาดูเลขไมล์นะครับ เราสามารถกดแล้วบิดได้เลยนะครับ เลขไมล์ก็จะขึ้นเลยนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จไฟให้ด้วยนะ เลขไมล์เท่าไหร่ไม่สำคัญนะครับ ก่อนส่งมอบเราจะ service แล้วก็จัดส่ง หมายถึงว่า service ก่อนที่จะส่งลูกค้าก็ได้รับรถใช้แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวพามาสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับ อย่างที่บอกว่ามันสามารถกดแล้วบิดได้เลยนะ อ่า พอบิดได้เลยปุ๊บ เราก็กดสตาร์ทได้เลย อ่า ดูนะ ดูนะโคตรแรง โคตรลั่น โคตรแบบคือเสียงท่อ ขนาดปลายยาวแล้วยังลั่นอ่ะ ก็คือบอกเลยว่ากำลังอัดเยอะแค่ไหนนะ โอเค รถคันนี้ ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรายละเอียดดาวผ่อนผมจะลงเอาไว้ให้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมยังไม่ทำราคาว่าเดี๋ยวจะไปทำราคาให้นะ โอเค คันนี้ก็ได้ยางหน้าหลัง ยางหน้าหลังเป็น Pirelli Angel ครับผม ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าใครอยากเปลี่ยนหรืออยากไงก็ คุยกันนะครับ โอเคสำหรับคันนี้เป็น Ninja สี่ร้อย ตัว เอช จี High Grade นะเพื่อนๆ สามารถที่จะนำรุ่นอื่นๆมาแลกเทิร์นได้นะ มาให้ดูฝั่งซ้ายก็ได้ นี่เข้าเข้าสดๆเลยสติกเกอร์เขาผมยังไม่ลอกเลย นี่ฝั่งซ้ายก็สวยๆนะ แฟลงแฟลิ่ง พักเท้า อืม สวยๆ ไม่ค่อยมีอะไร ริ้วรอยนิดหน่อยเราจัดการเก็บงานให้นะ โอเค วันนี้ไปก่อนกับเจ้า Ninja สี่ร้อย คันนี้นะครับ ใครมีรถคันไหนอยากซื้อขายแลกเทิร์น สามารถนำมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ